สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ TRNTV คนอ่านข่าว เพชรจ้าและนิวเคลียร์ทำหน้าที่พ่อแม่ส่งน้องไทก้าไปโรงเรียนวันแรก ทำเอาตื่นเต้นกันยกบ้าน เมื่อน้องไทก้าลูกชายสุดที่รักวัย3 ขวบต้องไปโรงเรียนวันแรกในวันที่ 4 มกราคม งานนี้ดีเจเพชรจ้าและนิวเคลียร์ตื่นแต่เช้าตรู่ทำหน้าที่พ่อและแม่ พร้อมใจกันไปส่งลูกชายถึงหน้าประตูโรงเรียน ทั้งนี้สาวนิวเคลียร์ก็ได้โพสต์รูปภาพและคลิป พร้อมกับเขียนข้อความว่าไปโรงเรียนวันแรก ใครตื่นเต้นไม่มี แค่มารอตั้งแต่โรงเรียนยังไม่เปิด เดี๋ยวไว้จะมาเล่าให้ฟังนะฮะ แต่ช่วงเช้ายังอยู่ดี อยากมาโรงเรียนมาก ยอมใส่ชุดด้วย แต่ขอเอาหน้ากากสไปเดอร์แมนไปด้วย ผิดคาดมากๆ ไม่ร้องเลย เข้าไปไม่สนใจแม่ที่ยืนน้ำตาไหลเลยจ้า ภูมิใจในตัวก้าสุดๆ จากที่ไม่ยอมใส่ชุดอะไรนอกจากชุดนอนกับอเวนเจอร์ งานนี้ยอม และที่บอกจะไม่ไปโรงเรียนอยู่ทุกวัน วันนี้ยอมแต่โดยดี อยากไปโรงเรียนตั้งแต่ 7:30 โรงเรียนเข้า 9 โมง ไปนั่งรอหน้าประตูไม่ยอมให้ใครถือกระเป๋าให้ด้วยนะจ๊ะ ถือเองสะพายเอง ขอชมลูกหน่อยนะ ปกติไม่ค่อยชมออกสื่อ แต่วันนี้ก้าเก่งมากจริงๆ เป็นหนุ่มแล้วอะก้าบอกขอเอาหน้ากากสไปเดอร์แมนไป เพราะถ้ามีใครมาแกล้งก้า ก้าจะแปลงร่างสู้ ในขณะที่ดีเจเพชรจ้าก็ได้โพสต์รูปและคลิปเช่นเดียวกัน พร้อมกับแปะข้อความว่าอีกก้าวใหม่ของชีวิตลูกไปโรงเรียนวันแรกตื่นเต้นกันทั้งบ้าน
ไป เจอกันนะหมามีกับป๊าป๊ารอข้างหน้านะ อุ้ย วันนี้เป็นวันแรกที่ก้าจะไปโรงเรียนครับ เอาอะไรไปโรงเรียนบ้างโหทำไมมีหน้ากากสไปเดอร์แมนด้วยอ่ะ โห
ก็อยากไป
อยากไปไหนครับ
ไป
กระติกน้ำอยู่ไหน ลืมเลยยังไงกระติกน้ำขอกระติกน้ำซ้อมใช้กระติกน้ำก่อนนะ ไหนลองใช้ยังไง โอเคไหนลองดูดซิดูดขึ้นเปล่าลองดูดซิ ขึ้นไหมโอเคผ่านนะ เอาใส่เข้าไปโอ้โห ก็ป๊าป๊ายังไม่ยอมแต่งตัว มีเห็ดไหมไปดูเห็ดถอดก่อนถอดก่อนนี่ถือไหม ถือโอ้โห ท่าเท่สุดๆนี่เดเดออกกำลังกายยามเช้าเดเดดิเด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 ดิเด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 ดิเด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 
ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ Khaosod อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และถ้าหากมีความคิดเห็นอย่างไร
ไทก้าจะไปไหน
ก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ
โรงเรียน